ครับกับสวัสดีพี่เปียกสวัสดีทุกท่านนะครับต้อง ขออภัยที่หายไป <laughs> ติดสงกรานต์ติด
เออเอา
ผมไปเมืองจีนด้วยอะไรด้วยนะครับ
เออเออพี่ก็ว่าเอาตามสบายสบายแหละคือไลฟ์เราก็ตามอัธยาศัยอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสมากหรอก
เอ่อวันนี้วันนี้เอา ครับ <laughs> ครับ เอ่อวันนี้วันนี้เอาเรื่องอ่า เอาเอาหุ้น ใน เซ็ต ห้าสิบ นะฮะเอามาดูว่า
อืม
คู่ไหนมันมักไปด้วยกันครับ แล้วแล้วประโยชน์ที่ที่ได้จาก จากตอนนี้คืออะไรนะครับก็คือมัน จริงๆมันมีเรื่องของคำว่า คำว่า laggard อยู่นะครับก็คือบางบางตัวเนี่ยถ้าเขาไปด้วยกันเนี่ย มันอาจจะมีตัวหนึ่งที่ ที่ขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย ยังไม่ขึ้นครับ แล้วมันก็มีโอกาสที่ถ้ามันไปด้วยกันจริงเนี่ย ไอตัวข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีโอกาสขึ้นขึ้นตามตัวแรก
อืม
แบบเนี้ยครับแต่เราต้องรู้ก่อนว่าหุ้นคู่ไหนมันมันชอบไปด้วยกัน ทีนี้มันก็ต้องใช้ตัวสถิติมาหานะครับซึ่งซึ่งผม ผมใช้ประมาณ สามถึงสี่ โปรแกรมกว่าจะได้ข้อมูลนี้มานะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นหนังสือพี่เปียกครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากเพราะว่า
อันนี้ก็มีเรื่อยๆสามารถสั่งสั่งซื้อได้เรื่อยๆครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเออยังมีอยู่ในสต็อกพอสมควร แล้วก็ถ้าสนใจหนังสือแนวเทคนิคที่ไม่เชิงวิชาการมากเกินไป
ครับผม
อ่าเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับที่
ครับ
ไลน์ ไอ ดี พี พี เอ็ม เอ็ม สำราญก็คือพี่เปียกแมงเม่าสำราญนั่นแหละ
ครับ
ไลน์ แอดนะครับสร้างไลน์
ครับ
แอดไว้ให้สั่งหนังสือกัน
<laughs> ครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็น อีกอันเป็นอันนี้เป็นเว็บไซต์ผมครับก็รายละเอียดหนังสือคอร์สอะไรก็ดูในนี้ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนของผมครับ
เว็บไซต์ชื่ออะไรนะขอทวนอีกทีนะ
เอ่อ ทีนี้ อ๋ออันนี้ เอ บีแอล
อ่า
Research ครับ
โอเค
เอ บี แอล Research เข้าไปแล้วมันจะ มันก็จะเป็นเว็บไซต์ของที่นี่เลยฮะคือจัดหมวดหมู่ ว่าอ่ามี ผลตอบรับเป็นไงชั้นเรียนหนังสืออะไรแบบเนี้ยครับเผื่อคนที่เข้าไป หาในเอ่อ YouTube เอ่อขอโทษครับใน Facebook จะงงก็เลยจัดหมวดหมู่แล้วก็เพิ่มอีกอันคือพิสูจน์ว่าไม่ใช่เว็บมิจฉาชีพ <laughs> ก็เพิ่มเข้าไปเดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยว มิจฉาชีพเยอะเหลือเกิน
เดือดร้อนกันยกใหญ่ฮะเชียง
เออ มิจฉาชีพ
เชียงใหม่เชียงใหม่หนักเลยครับพี่เปียก
เหรอ
เอ่อโดนเพจปลอมโรงแรมกันกระหน่ำเพราะว่าหลายที่พักเขาไม่สะดวกเอาตัวเองเข้า Agoda ฮะ
เออเออ
ทีนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
เพจเพจ
เอ่อโอเคครับเอ่อ
เพจปลอมนี่น่ากลัวนะ
ทีนี้ก็มาดูว่าข้อมูล ข้อมูลแต่ละตัวมันมันสัมพันธ์อะไรกันยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้ผมผมโค้ดมาแล้วก็หาสิ่งที่เรียกว่าค่าสหสัมพันธ์นะครับ มันจะอยู่ที่ หนึ่งถึง ลบหนึ่งนะครับ ถ้าหนึ่งเนี่ยก็คือไปด้วยกันเป๊ะๆหุ้น A หุ้น B ไปด้วยกันเป๊ะๆซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ ต่อให้ไปด้วยกันเป๊ะๆยังไงเนี่ยใน ที่เจอมาก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไปด้วยกันระดับหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าถ้าถ้าวิ่งตรงกันข้ามกันเป๊ะๆ ทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยก็คือค่าลบหนึ่งซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้อีก หาไม่ค่อยเจอครับ แต่ถ้าหุ้นแบบเริ่ม เอ่อขอโทษครับ ค่าสหสัมพันธ์เริ่มติดลบเนี่ย ก็พอจะมีแนวโน้มว่ามันมันไปตรงกันข้ามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหุ้น เซ็ต ห้าสิบ ห้าสิบ ตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก ห้าสิบ ตัวแล้วเราก็เอามาหาค่า correlation ทีนี้ คือผมไม่สามารถใช้ตาดูได้นะครับ ว่าค่าไหนมัน มันไปด้วยกันไม่ไปด้วยกัน เราก็ใช้อีกโปรแกรมหนึ่งมาช่วยนะครับ ให้ให้ให้เขา list มาเลย ก็ เดี๋ยวก็จะเป็นตัวเฉลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปเดต weekly ก็คือ อ่าอย่าง Advance เนี่ยฮะ ที่เขาไป มีตัวไหนไปด้วยอีกก็คือ InTouch ครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เนี่ยฮะ ก็ก็ถือว่ามันมันค่อนข้างไปด้วยกันแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ใช้เรื่องของตัว laggard ได้ ถ้าตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งไม่ไปเนี่ย ก็หาจังหวะ Technical Analysis ดีๆ ก็ได้ครับ อันนี้เอ่อมัน มันเริ่มตรงข้ามกับอะไรก็เดลต้านะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมเอามาคำนวณเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ วันทำการตลาดเปิดนะครับ ก็คือหนึ่งปี นี่ครับ อันนี้เราก็จะดูไวๆ เพราะว่า บางอันเนี่ยมันมัน ศูนย์จุดสาม มัน มันไปด้วยกันได้ แต่มันก็ไม่ได้แบบมีนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆเปิดตามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้าเจอ ศูนย์จุดห้า นี้จะเอาให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เค ที บี กับ บี บี แอล เนี่ยก็ไปด้วยกันแบบนี้ครับ เอ่อต่อมา เอาค่าเยอะๆ อย่างเช่น บี กิม เนี่ยครับ ไปด้วยกันกับ จี พี เอส ซี กัฟ แล้วก็ อี เอ นี่ครับ จี พี เอส ซี กับ บี กิม นี่แทบจะจะขึ้นจะลงแบบแทบจะจังหวะคล้ายกันเลยครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่ามันจะมีตัวใดตัวหนึ่ง laggard หรือเปล่า แล้วค่อยหาตัวเทคนิคอลจับจังหวะแม่นๆเอานะครับ เป็นเป็นตัวเข้า ต่อมา ถ้าเกิน ศูนย์จุดห้า ที่ดูก็ ดี แท็ก อันนี้ไม่แปลกครับไปไปกับ Advance กับ InTouch อยู่แล้ว แต่ True ไม่ค่อยไปกับชาวบ้านเขาอย่างที่เราเห็นนะฮะตัวสื่อสารเพราะค่ามัน ศูนย์จุดสามสี่ เท่านั้น อ่า อี เอ ก็ไปกับ Gulf จี พี เอส ซี บี กิม นี่นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นไฟฟ้าที่มันจะวนไปเหมือนเหมือนคราวก่อนครับ เหมือนตัวก่อนๆอ่าตัว เค ที บี เนี่ยไปกับไปกับตัวไหนขึ้นลงก็ บี บี แอล ครับ แต่ว่าถ้าถามว่า เค ที บี กับ KBank ไปไหมก็ไปแต่ว่ามันมันน้อยกว่า บี บี แอล เอส ซี บี ก็ไปแต่ก็น้อยกว่า บี บี แอล นะครับ ก็ ถ้ามันมีจังหวะ laggard ตัวหนึ่งไปแล้วอีกตัวหนึ่งยังไม่ไปเนี่ยก็ต้องหาจังหวะเทคนิคแม่นๆนะครับ ใช้ใช้ตัวแนวคิดการเทรดแบบ laggard มินนี่เหมือนจะไปกับตัวอื่นด้วยแต่ว่า มันไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้เราก็ดูไว้ว่าบางทีมันมันเหมือนมันเป็นความรู้สึกเราแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบไป ไปจนเกิน ศูนย์จุดห้า แบบนั้นนะครับมินกับเซนเทลมินกับเอราวัณมินกับ เอ โอ ที เอ่อ ส่วนตัวอื่นๆ จี ซี เอส ซี บี เอส ซี ซี ตัวนี้ก็ไม่ไม่มีตัวที่เขาขึ้นลงด้วยกันนะครับ หาจับคู่ไม่ค่อยได้ เอ่อ หลังๆมาก็ หาแล้วก็ไม่ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ครับ ประมาณนี้ครับ ดังนั้นก็เป็น เป็น concept ที่ผมผมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับ ว่าว่า ตามความรู้สึกกับกับตัวเลขมันมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จุด แนวคิดที่ใช้ก็คือถ้าตัวพวกนี้บางตัวมันมันขึ้นไปแล้วนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งไม่ขึ้นเนี่ยก็ลองหาจังหวะดีๆ ยังไงก็ต้องใช้เทคนิคมา มาจับนะครับ A มันไปแล้วแต่ว่า B มันยังไม่ไปเนี่ย ไม่ใช่ว่า ซื้อ B ได้เลยนะครับ B ก็ต้องดูเทคนิคหาจังหวะตอนมันขึ้นด้วย เพียงแต่ว่า พอเราดูค่าสหสัมพันธ์แล้วเนี่ยสองตัวนี้เขาไปพร้อมกันไงครับ เอ่อเรียกว่าขึ้นลงเหมือนกัน ดังนั้น ตัวหนึ่งขึ้นนะอีกตัวหนึ่งอาจจะขึ้นตามได้ครับ วันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับพี่เปียก
อืม
ที่ที่ทำข้อมูลมาให้ครับ ท่านก็สามารถอ่า ไปเปิดดู ย้อนหลังได้นะครับ ดูดูแต่ละอันได้ครับ ว่าตัวไหนมัน มันไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ผมทำ slow motion ให้ดูแล้วครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยว
ดีมาก เพราะว่ามันต้องมันต้อง
ครับ
เอาช้ากว่านี้อีกหน่อยได้ไหมช้ากว่านี้อีกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
เออ slow
เอ่อ อันนี้นะครับเราเราดูที่ ศูนย์จุดห้า ถ้าถ้าเกิน ศูนย์จุดห้า มันจะขึ้นลง ขึ้นลงเอ่อเรียกว่า ไปด้วยกันนะครับไปทางเดียวกันขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันลงก็ลงเหมือนกัน
เออ พี่พี่ พี่ขออนุญาตทวนอีกทีนะ คือ Advance กับ InTouch เนี่ยไปด้วยกันถูกไหม
อย่างเช่น ครับ ครับใช่ครับขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันลงก็ลงเหมือนกันค่ามันเลยเกิน ศูนย์จุดห้า ครับ
โอเค
นี่ครับ
ตัวอื่นก็
เราเราดู ศูนย์จุดห้า
บีบี
ครับ
แอล กับ เค ทีบี
แล้ว
ไปด้วยกัน
ครับผม ครับ
นะสองตัวนะ
ใช่ครับ แล้วแล้วเราจับจังหวะเราเราเอาข้อมูลนี้เนี่ยเอามาทำอะไรนะครับมัน มันมีอ่า มันมีคำหนึ่งที่เรียกว่า laggard นะครับ
อืม
หุ้น laggard ก็คือ เพื่อนเขาไปแล้วอะครับ แต่หุ้นตัวเนี้ยยังไม่ไปครับ แล้วหุ้นสองตัวนี้เนี่ย A กับ B เนี่ยค่าสหสัมพันธ์มันเกิน ศูนย์จุดห้า มันก็มีแนวโน้มว่าถ้า A ไปอ่ะ B มันควรจะไปตามด้วย ดังนั้น A ขึ้นไปแล้วเนี่ยครับผ่านไป สองสาม วันเนี่ย B มันก็ควรจะขึ้นตาม
อืม
แบบนี้ครับดังนั้นเราก็มาเล็งที่ B แล้วก็จับจังหวะทางเทคนิคให้ดีครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแบงก์กรุงเทพขึ้นไปแล้ว เค ที บี ยังไม่ขึ้นอย่างนี้ก็มาลุ้น เค ที บี ได้ถูกไหม
ก็มาลุ้น เค ที บี แต่ว่าต้องจับก็ต้องใช้เทคนิคในเค
อ่าอ่าแต่ว่ามันเป็นไกด์ให้เฉย
ทีบีนะครับ แต่มันเหมือนมันจะมีแรง ใช่ครับมันเหมือนจะมีแรงส่ง
อ่า เดี๋ยวขอดูอีกชุดอีกชุดหนึ่ง
เอ่อซึ่งซึ่งข้อมูลพวกนี้มันต้องเขียนโค้ดหาสถิติเอา
เออเออ อีกชุดหนึ่งนี่เราเจอบีกริมกับ
อ่า ไอ้บีกิมก็ไป
จีพี เอส ซี โอ้ไปทั้งชุดเลยนี่
กับ อีเอ
ถ้า
หา ใช่ฮะหาหาตัว ศูนย์จุดห้า นะฮะ
อืมทั้งชุดเลยทั้งชุดเลย
ที่เกินศูนย์จุดห้า นะครับที่เกิน ศูนย์จุดห้า ครับ
ไฟฟ้าไปด้วยกันทั้งชุดเลย
อ่าอันนี้ก็ อ่า Advance InTouch ก็ไปด้วยกันไฟฟ้าก็ไปด้วยกันครับ
เออ
ส่วนไอ้ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นี่ไม่ไม่ไม่ค่อยเอามาดูครับ
ไม่ไม่ต้องไปดูมัน ไม่ต้องไปดูมัน
คือมันเหมือนมันไปด้วยกันแต่ว่าเอ้าเอาความเป็นจริงมันคือเราเห็นตามความรู้สึก แต่ว่าค่าทางสถิติมันยัง ถามว่ามันไปไหมมันไปแต่ว่ามันอาจจะเอาใช้อะไรไม่ได้ขนาดนั้น มันต้องเกิน ศูนย์จุดห้า ครับ
อืม
อันนี้ก็ จี พี เอส ซี กับ InTouch ก็วนกลับไปที่เดิม
ไปด้วยกันเออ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 โอเคมันจะลิงก์ลิงก์อยู่แถวๆนี้แหละนะ
ที่เราคุยกันครับแค่สลับตัว
เค ทีบีเอส
ใช่ครับ
ซี บี เนี่ย
ครับ
บี บี แอล ก็พอได้
ครับ
เอ่อท็อปกับปทสผ
ครับแล้วก็ สผ
ก็ใช่นะ
ก็ไป
เออ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ฮะ
อืมโอเคโอเค
แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมี
พีพี
ไม่ค่อยมีอะไรครับมันไม่เกินศูนย์จุดห้า
โอเคโอเค
ก็ไม่ไม่ได้ดูครับ เอ่ออาทิตย์นี้มี มี weekly update ตัวไหนไหมครับ
มีอะไรน่า สนใจ คือคือตอนนี้เขาคนเขาอยากจะรู้แหละว่า
ครับ เอ่อที่
SET Index จะไปไงต่อนะมัน
เสร็จ
มันจะแย่ลงไหมหรือว่ามันจะยังไงดีเอาเซตก่อนดีกว่า
อ๋อครับครับ ได้เลยฮะได้เลยครับ <laughs>
เอาเซตก่อนดีกว่า
อ่าแบบนี้ครับ อันนี้ผมผมไม่ได้วาดใหม่นะครับ อ่าเรา เราคุยกันนานแล้วครับ เอ่อเราคุยกันตั้งแต่ตอน diamond ตอนนั้นแหละครับว่า องศาที่ ที่ ที่ใช้ในการตีเส้นนะครับ สิ่งสำคัญก็คือหา divergence ให้เจอครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ เซตทำ new low แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ทำ new low ตามอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันเกิดตัวสิ่งที่เรียกว่าตัว bullish divergence ครับ แล้วผมก็ เอา เส้นตรงนี้ครับ ไปทำเป็นเส้นขนาน นี่ครับ bullish divergence แล้วเราก็หาจุดสองจุดที่มันผ่านเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ช่วงเนี้ยครับ ผมก็ไปอยู่เมืองจีนสักครู่ นี่ครับ
<laughs> เราเราไม่ได้ไลฟ์เราไม่ได้ไลฟ์กัน
แล้วเรา ใช่ครับ ระหว่างนั้นเราเจออะไรอีก เราเราไปเจอพวก เอ่อ พวก diamond เนี่ยครับ เราไปเจอ diamond นี่ครับ แบบนี้ครับ
โอ้มันเบรก
diamond จะเป็น อ่า เส้นขาวแล้วกัน
อืม
อันนี้ไม่ได้ลากใหม่เลยนะครับ อันนี้เอา
อืม คือมันมันมันเบรกหัวท้ายเลยนะตลกดีเนาะ
เอาที่เราคุยกัน
diamond อ่ะตัว diamond อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ค่อยเคยเห็น
diamond ก็คือน่าเสียดายที่ เขา เอ่อ อุตส่าห์
เออ
อุตส่าห์ใช้ diamond ฮึบขึ้นไปนะฮะ ตรงจังหวะเนี้ยครับ ดันไป อุตส่าห์ diamond สวยๆครับ ดันไปเจอสงครามพอดีครับ แล้วก็สงครามก็ cancel ทุกอย่างครับ cancel ทุกอย่างไป คำตอบก็คือ แล้วจะเริ่มนับหนึ่งดูอะไรต่อนะครับ ก็ ยิ่งนับวันยิ่ง เส้นขนาน ในกรอบสีแดงนะครับ ยิ่งยิ่งบอกตัวเองชัดเจนว่า มันโชว์ฝีมือขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเซ็ตจะไปถึงไหนก็ผมมองว่ามันจะเป็นกรอบเส้นขนานครับ
พี่พี่ขอตัด
เด้งปอกแป๊กปอกแป๊กไปเรื่อยๆครับ
เอ่อพี่ขอดูขยายเส้นล่าสุดที่เราดูนะ เอาเอาไอตัว
ครับ
indicator ออกไปนะ อ่าประมาณนี้เนาะนี่คือเส้นที่กำหนด
ครับ ตรงนี้หรือเปล่าฮะ
ชะตาอยู่ตอนนี้นะ
เส้นนี้เลยครับ องศานี้เลย
อืม
ครับ ก็คือเส้น เอ่อ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสี เส้นเขียวเนี่ย องศามาจากไหนนะครับ เส้นเขียวก็คือองศามาจาก องศานี้ครับ องศาตรงเนี้ย แล้วก็หยิบมาวาง หยิบวางแล้วมันก็ได้ตรงนี้พอดี ก็คือเป็นองศาที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ผมไปจีนแถวนี้ฮะ ไปไปจีน มันทะลุมาเสร็จแล้วก็มันไปโขกข้างบน แล้วก็ปิดสงกรานต์ เปิดสงกรานต์มา มันก็ร่วงลงมาครับ
อืม
อย่างที่เห็นแบบนี้ครับ ดังนั้นก็ก็เด้งแบบ channel นี้แหละฮะแต่เราไม่ทราบว่าการเด้งเขาเป็นยังไง
อืม
แล้วก็อย่าอย่าหลุดแดงนี้ลงมาครับ
อืม
ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ตอนนี้แบบสั้นๆดูอะไรก่อนนะฮะ ก็ ก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมเรื่องอิชิโมกุนะครับ ว่าเซตชนะอิชิโมกุให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน น่าเสียดายที่สงครามแล้วก็การตกใจสงครามมัน cancel ทุกอย่างนะครับ
ใช่ใช่มันเบรกอยู่แล้ว มันจะเบรกอยู่แล้วเนาะ
ดังนั้นช่วงนี้ก็ดู
สวยงาม
ได้ครับจะจะเบรกอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่แล้ว จะเบรกอยู่แล้ว
เสียดายครับ เสียดายสงคราม cancel ทุกอย่างเลยครับ
อืม
ดังนั้นช่วงนี้เป็นยังไงก็ดูดูกรอบเส้นขนาดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถามว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันร่วงตามไหม เอาจริงก็ก็ยังยังไม่ได้ร่วงอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่ที่น่ากลัวคือ เอ็ม เอ ซี ดี จุดนี้นะครับ ห้ามไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคลัสเตอร์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ที่ห้ามหลุดลงมานะครับ ค่าอยู่ที่ลบสิบสองจุดเก้าแถวเนี้ยฮะ
อืม
แต่ถ้าเซตมันป๊อกแป๊กลงมาเรื่อยๆครับ เอ่อเดี๋ยวก่อน เซ็ตมันป๊อกแป๊กลงมาเรื่อยๆ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี มันมันหมุนติ้วๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังถือว่าเป็น bullish divergence อยู่ เนี่ยครับ เซ็ตมันลงมาเรื่อยๆ แต่แต่ เอ็ม เอ ซี ดี มันไม่หลุดตัวมันเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็น bullish divergence ได้อยู่ แต่ที่ที่กลัวไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือ เซ็ตมันลงมาแล้ว อ้าว เอ็ม เอ ซี ดี ดันดันหลุดตัวเองลงมาอย่างนี้น่ากลัวนะครับ แต่ก็ระยะยาวผมว่าไอ้กรอบเนี่ยฮะใช้ได้สามเดือนหกเดือนเลยครับ กรอบกรอบนี้กับ ถ้าจะมีกำลังใจก็อิชิโมกุนี้นะครับ แค่นี้ครับ ดังนั้นถามว่าเซ็ตฟื้นหรือยังก็อิชิโมกุยังทะลุไม่ได้เลยครับ
อืม
ก็ต้องรอต่อไป แต่ถามว่าหมดหมดความหวังเลยไหมไม่ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่า เมื่อไหร่ที่ยังอยู่ในภาวะ bullish divergence เนี่ย แล้วเซ็ตมันไม่ได้ลงอะไรโหดๆดิ่งเหวลงมาเหมือนต้นปีก่อนเนี่ย มันก็ยังพอที่จะเทรดหุ้นเล็กกลางได้ครับ
โอเค
อันนี้ก็ต้องแบบเรียกว่าแบบสายเก๋าเกมนะครับ ที่ยังยังมีหุ้นอยู่นะครับ แล้วก็แล้วก็เทรดหุ้นเล็กหุ้นกลางได้ครับ แต่หุ้นใหญ่จะเหนื่อยครับ อย่างที่เห็น
อืม อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เซ็ตร่วง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี หลุดตาม อันนี้แม้แต่เล็กแต่กลางก็ไม่ได้ครับ
อืม
ก็ต้องทับมือทับมือครับ ก็จะเป็นแนวเนี้ยฮะ ถ้ามุมมองทางเทคนิคแบบไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับ
ครับ
ก็เหมือนเดิมว่าเราตีกรอบเอาไว้
เพราะฉะนั้นเราจะตามกรอบนี้ไปทุกสัปดาห์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราเราต้องค่อยๆดูฮะ แต่ว่าเราผมไม่ค่อยได้ตีเส้นใหม่
อืม
เพราะว่าผมผมเป็นแนวมองระยะยาว
อืม
ถ้าเส้นไหนไม่ชัวร์ผมไม่ไม่ตีฮะ
อืม
กว่าจะตีเส้นได้เนี่ยต้องมารอ bullish divergence อีกแล้วแล้วถึงได้เส้นนี้นะฮะ
อืม
เส้นนี้เสร็จแล้วก็หยิบเป็นเส้นขนาน แล้วมันก็ไปโขก เสียดายครับ ถ้าไม่มีสงครามเนี่ย โอ้โหมีลุ้นแบบ
ทะลุ
อยากให้มันขึ้นไปแล้วก็ยืนอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ก็
เสียดายครับ เสียดายจริงๆแต่ว่า
พี่ก็พี่ก็คาคาดว่าอย่างนั้นเหมือนกันไปเจอสงครามโอ้โหเป็นลมเลยตอนวันเราเราหยุดด้วยนะไอ้วันที่สงครามอะ
<laughs> ใช่ฮะ ใช่ครับ
เราหยุดด้วยทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับ
สงเราเราหยุดด้วยฮะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ภูมิใจว่าเราเราคุยกันว่า เราได้เส้นนี้แล้วเราเคยลาก แล้วมันก็ ขึ้นไป
จอเลย
มีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างกับเส้นนี้จริงๆฮะ
โอเคโอเค
เสียดายครับ
โอเค
ตอนแรกนึกว่ามันขึ้นนะฮะ ถ้ามันขึ้นเนี่ยดูอะไรต่อก็คือ ก็เป็นเรื่องของอ่าตัว throwback ว่าอย่าอย่าหลุดเส้นนี้ครับ แบบนี้ครับ
คือคือสรุปว่าเราตั้งต้นกันใหม่ว่าง่ายถูกไหมตอนนี้เราเรามาตั้งต้นกันใหม่เลยอะ
แต่เสียดายที่มันดัน ใช่ครับ แล้วก็ดู
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี ไว้ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรดู เอ็ม เอ ซี ดี ไว้ เอ็ม เอ ซี ดี หลุดก็ก็จบครับ
อืม
ก็คือทับมือหุ้นเล็กกลางใหญ่ ไม่อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ควรเทรดบางคนเขาก็เทรดอยู่ ผมขอใช้คำว่ามันจะเทรดยากมากดีกว่าครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันมันก็มีคนเทรดหุ้นเล็กหุ้นกลางอยู่ เพราะว่า ตรงเนี้ยมันมันยังอยู่ในช่วงของ bullish divergence อยู่ แต่หุ้นใหญ่เทรดยากครับ
โอเค
หุ้นใหญ่เทรดยาก เสียดายที่ถ้าถ้าเซ็ตมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คนที่เขาเทรดหุ้นใหญ่เขาจะเทรดง่ายขึ้น
ใช่จะสนุกขึ้น
เงินต่างๆมันก็จะกลับมา
ใช่ใช่
ใช่ฮะ เสียดายมากเสียดายมาก
อ่าไม่เป็นไรรอรอบต่อไปได้ไม่เป็นไรเรารอมาตั้งสองปีเกือบสองปีอะ
<laughs> อย่างน้อยอย่างน้อย
ปีหนึ่งมั้งเนี่ย
อย่างน้อยเราเดินป่าเราได้แผนที่ก็โอเคขึ้นนะครับพี่เปียกเราเราเดินป่าเราได้แผนที่แล้ว
เออ เออ เออได้มาละ
มันก็สบายใจ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่มีกราฟนี่มัน มันเหมือนหลงทางในป่าฮะมันมันมองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้เราก็เห็น ครับ
คราวนี้อ่าหุ้นเล็กหุ้นกลางพี่สนสนใจอยู่สองตัว
ประมาณนี้ครับ
ขออนุญาตถามตรงนี้เลยนะ
ครับ
เอ่อหุ้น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 กลางคือ
ครับครับ
เอส ซี จี พี มีโบรกเกอร์หลายคนเริ่มเริ่มแนะนำซื้อ
นี่เห็นไหมฮะ มันก็ทะลุขึ้นมา มันมันไม่สนเซ็ตอะไรเลย เนี่ยฮะ ก็ต้องลองหาจังหวะดูนะครับ นี่เขาเขาขึ้นมาพอดี นี่ฮะ และตอนเซ็ตร่วงมันไม่ร่วงด้วยนะครับพี่เปียก <laughs> เนี่ยครับ
ใช่ใช่พี่ตามอยู่ตัวเนี้ย อืม
เซ็ตร่วงมันร่วงนิดเดียว อย่างเนี้ยฮะ ก็ก็ค่อนข้างโอเคฮะ ก็หาจังหวะดูแล้วก็ ถ้าย้อนไปดู เอ็ม เอ ซี ดี มันก็ชนะมันก็อะไรอยู่นะฮะก็
อืม
หาจังหวะดีๆ ผมว่าโอเคอยู่ครับ บางบางท่านก็เป็นสาย สายตีเส้นสายอะไรก็มีนะครับ แต่ว่า อันนี้เอาให้ดูว่ามันมันก็ชนะตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชนะตัวเองแล้ว แบบนี้ครับ หรือว่าถ้าเป็นสายตีเส้นนะครับ ก็ต้องต้องหาองศาสวยๆ อันนี้มันไม่ไม่ค่อยมีจุดสัมผัสนะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้ครับ ให้ให้เขาโขกโขกอะไรไปอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม
ก็หาจังหวะเข้าดีๆครับ นี่ครับ จุดหนึ่งจุดสอง อันนี้อาจจะเป็นจุดสามก็ได้ครับ ที่เขา นี่ครับหนึ่ง สองแล้วก็อันนี้สามแล้วก็ พยายามจะทำอะไรอยู่หรือเปล่าแบบนี้นะครับ แต่ก็ อย่าอย่าให้หลุดขอบล่าง ขอบล่างอิชิโมกุลงมา ถ้าหลุดก็ ก็ต้องเริ่มใหม่ แต่ตัวนี้ก็ รอดูนะครับ รอดูหาจังหวะ หาจังหวะทางเทคนิคเอาได้ครับ แต่ว่าตรงเนี้ย เอ็ม เอ ซี ดี มันชนะ หายก่อนแล้วครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวเชิญตัวต่อไปได้นะครับ
ตัวต่อไปตัวเล็กครับ ชื่อโคโคโค C O C O C O ครับ โคโคโค
โอ้ครับผม
จริงๆโคโค่นี่ก็เท่อยู่แล้วนะ ใส่โคเข้าไปอีกนะ
โอ้น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว all time high อยู่
ก็ไปไปต่อแล้วฮะตัวตัวนี้ก็ตัวนี้ไปแล้วฮะตัวนี้ระวังนิดนึงครับ
อืม
คนทุนเขาได้เปรียบเขาอยู่ตรงนี้ไงครับ ตัวนี้ครับ ทุนทุนได้เปรียบเขาอยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้นอ่าแล้วก็สายอทำไฮเขาก็จะตามนะครับ แต่ว่าผมว่าระวังนิดนึงครับ
อืม
ทุน มองว่าทุนเขาอยู่ตรงนี้แหละครับ เรียกว่าถ้า ถ้าใครจะ follow แล้วหาจุดคัดเนี่ย ผมมองว่าท่านต้องดูทุนแล้วก็ เอามาทาบกับ ทาบกับอิชิโมกุตรงเนี้ยครับ คือหลุดแล้วตายใช่ไหมครับ ตรงนี้
อืม
ดังนั้น ถ้าท่านจะซื้อแถวนี้เนี่ย แล้วก็ลงมาเราเห็นจะจะแล้วว่าหลุดแล้วตายเนี่ยมันอยู่ราคานี้ครับ จุด A ลงมาจุด B เนี่ย รับได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บางคนก็รับได้ลบเจ็ด บางคนก็รับได้ลบสิบ อย่างเงี้ยครับ ดังนั้นบางคนก็ต้องแบบรอนิดนึงก็มีครับ ถ้าจะ follow นะครับ อันนี้หลักเบื้องต้น <laughs> เอาข้างล่างเป็น trailing ครับ แต่มันมันไปไกลแล้วไงฮะ อย่างที่เราเห็นว่า อันนี้ทะลุอิชิขึ้นมาแล้วเขาก็บินเลย อย่างที่ผมเรียนครับว่ามัน เซ็ตมัน มันอยู่ในภาวะ bullish divergence เนี่ยมัน มันมันยังเทรดหุ้นเล็กกับกลางได้ แต่ต้องย้ำอีกทีว่าต้องมีประสบการณ์ ระดับหนึ่งนะครับ
โอเค
แต่ถ้ามือใหม่มานี่ เหนื่อยครับเหนื่อย ครับผม
โอเค วันนี้เอาแค่นี้เนาะ อ่า ได้เวลาเราก็
ครับผมครับได้ครับพี่เปียก
เป็นได้เป็นไอเดียเทรดนะ แล้วก็แนวแนวคิดของเซต
<laughs> ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับยิ้มครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันอาทิตย์หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ